บอกเราสวัสดีค่ะนำเสนอรถกระบะมือสองสวยๆให้ท่านได้รับชมและจับจองกันนะคะ ซึ่งรถกระบะคันนี้นะคะเป็นรถ Isuzu D-Max Hilander 3.0 ปี 06 ค่ะ รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ รถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องดีช่วงล่างแน่นๆล้อแม็กขอบ 16 ยางก็ยังดีทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ แอร์เย็นภายในสวยกว้างค่ะ ได้ไปใช้ไม่ผิดหวังนะคะ รถสวยตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะคะ เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีดีเซลค่ะทุกท่าน รถมือ 2 เกียร์ธรรมดา มีกุญแจรีโมทค่ะ ภาษีพรบปี 69 นะคะ เอกสารพร้อมโอน รถอยู่ที่จังหวัดแพร่ ราคา 148,000 บาท เป็นราคาตัดเงินสดค่ะ สนใจสามารถโทรคุยสอบถามคุยรายละเอียดโดยตรงได้นะคะ มีเบอร์โทรคนขายใส่ใต้คลิป ท่านสามารถที่จะแอดไลน์ตามเบอร์โทรเข้าไปเลยได้นะคะ เพื่อคุยรายละเอียดและขอข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ